สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการผลิตสินค้าและบริการของท้องถิ่นต่างๆ การผลิตสินค้าและบริการของแต่ละท้องถิ่นนั้นมีความแตกต่างกันตามลักษณะท้องถิ่น ทั้งในด้านทรัพยากรธรรมชาติ ภูมิปัญญา วัฒนธรรม และการขยายตัวของท้องถิ่น ต่อไปนะคะเรามาดูว่าการผลิตสินค้าและบริการจากทรัพยากรในท้องถิ่นเป็นอย่างไร ซึ่งท้องถิ่นในแต่ละแห่งในประเทศไทยก็จะมีทรัพยากรที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของพื้นที่ ทำให้คนในท้องถิ่นนำทรัพยากรที่มีอยู่มาผลิตเป็นสินค้าและบริการได้ เช่นในพื้นที่ของเราในอำเภอสอยดาว คนส่วนมากปลูกลำไยเราก็จะนำลำไยมาเป็นอะไรคะ การผลิตสินค้า เช่นนำไปส่งออกประเทศจีน ลำไยอบแห้ง 2. การผลิตสินค้าและบริการจากการถ่ายทอดของบรรพบุรุษ ท้องถิ่นบางแห่งมีการผลิตสินค้าและบริการที่ได้รับการถ่ายทอดจากคนโบราณ เช่น การทำบาตรพระ การทำมีด 3. การผลิตสินค้าและบริการจากวัฒนธรรมและประเพณี ชุมชนบางแห่งมีวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมา ทำให้เกิดสินค้าและบริการในชุมชน เช่น ชาวบ้านในท้องถิ่นภาคใต้มีการแสดงหนังตะลุง จึงมีการผลิตสินค้าที่เป็นหนังตะลุงออกจำหน่ายเป็นที่ระลึก 4. การผลิตสินค้าและบริการจากการสร้างอาชีพใหม่ ท้องถิ่นบางแห่งมีการผลิตสินค้าและบริการขึ้นใหม่ เนื่องจากปัจจัยหลายด้าน เช่น การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ การขยายตัวของท้องถิ่นและเศรษฐกิจ ท้องถิ่นที่มีภูมิประเทศสวยงาม ผู้คนนิยมมาเที่ยว ชาวบ้านอาจทำโฮมสเตย์เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว การผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นทำให้เกิดผลดีกับคนในท้องถิ่น เพราะเป็นการสร้างอาชีพและทำให้คนในท้องถิ่นนั้นมีรายได้ เกิดการหมุนเวียนการใช้จ่ายเงินในท้องถิ่น สำหรับวันนี้เราก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการผลิตสินค้าและบริการ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ